สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบารมีคนจนสำหรับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ พี่น้องทุกท่านคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตสรุปไทม์ไลน์ของวันที่แล้วก็เดือนต่างๆ หลังจากนี้ไปว่าจะมีกำหนดการสำคัญอะไรบ้างสำหรับโครงการภาครัฐนะครับ มาไล่เรียงกันทีละวันเลยนะครับ ก็ต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าบัตรสวัสดิการเนี่ยก็จะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อแบบนี้ไป 3 เดือน นั่นก็คือกุมภามีนาเมษานั่นหมายความว่าทุกๆวันที่ 1 1 กุมภา1 มีนา 1 เมษาเงินต้นเดือน 300 200 เข้าตามปกติ บวกเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปอีก 200 นะครับ แล้วก็ตามปกติเลยนะครับ ส่วนลดค่าแก๊ส ค่าเดินทางเข้าทุกวันที่ 1 ไปตามปกติครับ ทุกวันที่ 18 บัตรสวัสดิการเนี่ยก็จะมีค่าน้ำค่าไฟเข้าสำหรับคนที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปา และก็ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยไม่เกินที่กำหนดจ่ายเองไปก่อนแล้วก็ได้รับเงินเข้า e-money เป็นเงินสดกดได้ทุกวันที่ 18 ในเดือนถัดไปครับ แล้วก็ทุกวันที่ 22 นั่นก็คือสำหรับผู้พิการที่มีบัตร ผู้พิการนะครับเป็นเงิน e-money กดเป็นเงินสดได้ 200 บาท ทุกวันที่ 22 นะครับผมไปเรื่อยๆสำหรับ3 เดือนนี้นะครับผมมีเงินเพิ่มอีก 200 หลังจากนั้นไปยังไม่มีเงินเพิ่มกำลังซื้อแต่ใช้บัตรไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวจะพูดถึงกำหนดการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากติดตามด้วย มาเริ่มวันที่ที่กำลังจะมาถึงเลยนะครับนั่นก็คือตอนนี้นะครับพี่น้องบารมี คนละครึ่งเฟส4เนี่ยเริ่มใช้สิทธิ์แล้วรายเก่าสามารถเริ่มที่จะยืนยันรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผ่านแอปเป๋าตังใครยังไม่ได้กดยืนยันยังมีเวลานะครับผมกดยืนยันได้ทุกวันเลยนะกดยืนยันแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้เลยแต่ว่าอย่างช้าที่สุดเนี่ย ท่านจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ นี่คือสำหรับรายเก่านะ ทีนี้กำหนดการที่กำลังจะมาถึงนั่นก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นวันเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4 สำหรับคนที่ไม่เคยอยู่ในเฟส 3 มาก่อน ซึ่งหมายถึงคนที่อยู่ในคนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 แต่เฟส 3 ไม่ได้ใช้ก็ต้องลงทะเบียนในฐานะคนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงคนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ในช่วงปลายปีนะครับผม เดิมเนี่ยอยู่คนละครึ่งเฟส 3 แล้วกดผิดไปกดเข้ายิ่งใช้ยิ่งได้ก็ถือว่าท่านเนี่ยไม่เคยอยู่ในคนละครึ่งเฟส 3 แล้วก็ต้องมาลงทะเบียนในฐานะคนใหม่ ฉะนั้นเนี่ย 10 กุมภาพันธ์ครับเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4 รายใหม่เปิด 1 ล้านกว่าสิทธิ์เลยนะครับ 10 กุมภาพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ครับ แต่ว่าใครที่เคยใช้โครงการใดๆที่มีแอปเป๋าตังมาก่อนช่องทางจะเพิ่มเป็น 2 ช่องทางนั่นก็คือทางเว็บไซต์คนละครึ่งก็ได้หรือว่าทางแอปเป๋าตังก็ได้ 10 กุมภาพันธ์ 6 โมงเช้านะครับเปิดลงทะเบียนไปเรื่อยๆทุกวันจนกว่าสิทธิ์จะเต็มนะครับ คุณสมบัติของคนที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส4นั่นก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเราชนะ ก็คือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่เคยได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่รับเงินผ่านบัตรประชาชนก็ได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อเดือนละ200เช่นเดียวกัน1กุมภาพันธ์1มีนา1เมษามีเงินเข้าบัตรประชาชนเดือนละ200บาทนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีข้อห้ามแค่2ข้อก็คือห้ามมีบัตรสวัสดิการแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มที่รับเงินผ่านบัตรประชาชนนั่นเองครับ และนี่คือกำหนดการในวันที่10กุมภาพันธ์นะครับผมใครที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับ SMS ว่าได้รับสิทธิ์คนที่ยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังแล้วก็ยืนยันตัวตนจากนั้นก็ ใครที่ยังไม่เคยใช้แอปเป๋าตังเลยต้องเอาบัตรประชาชนไปที่ตู้ ATM กรุงไทยสอดบัตรเข้าไปยืนยันตัวตนเข้าไปด้วยบัตรประชาชน1ครั้งก่อนใครเคยทำแล้วไม่ต้องทำนะครับ กลุ่มนี้จะไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่17กุมภาพันธ์ครับสำหรับรายใหม่ ได้รับเงินเท่ากันนะครับผมนั่นก็คือ 1,200 บาทได้ครั้งเดียวใช้ได้จนถึงวันที่30เมษายนทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่คนละครึ่งเฟส4นะครับผม พี่น้องครับ ฉะนั้นกำหนดการเนี่ยก็คือวันที่17เริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส4สำหรับคนใหม่ ย้อนกลับไปหน่อยนะครับพี่น้องทุกท่านเมื่อกี้บารมีพูดถึงวันที่17ย้อนไปวันที่15กุมภาพันธ์ก่อนครับมีความสำคัญนะครับ คนที่กำลังใช้สิทธิ์โครงการช็อปดีมีคืนวันที่15กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายที่ท่านจะใช้สิทธิ์ได้ วิธีใช้สิทธิ์ของช็อปดีมีคืนนะครับสำหรับคนที่มีเกณฑ์รายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีอยากได้การลดหย่อนภาษีก็แค่ไปจับจ่ายกับร้านค้าที่จดทะเบียนแวกเก็บใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบไว้สูงสุดสะสมได้ 30,000 บาทหลายรายการได้นะครับไม่ต้องลงทะเบียนเก็บใบกำกับภาษีไว้นะครับ ก็ยังจับจ่ายได้ตั้งแต่วันที่1มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันสุดท้าย15กุมภาพันธ์นี้ครับอันนี้คือจุดสิ้นสุดเก็บใบกำกับภาษีนี้ไว้ไปรอยื่นภาษีประจำปี65ซึ่งต้องยื่นในต้นปี66นั่นเองครับ โครงการนี้นะครับใครที่ร่วมโครงการช็อปดีมีคืนสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส4ในฐานะคนใหม่ก็ได้หรือว่าจะเป็นคนเก่าเฟส3ที่เข้าร่วมเฟส4ก็ได้สรุปนั่นก็คือช็อปดีมีคืนใช้คนละครึ่งได้ด้วยไม่ทับซ้อนกันไม่ได้เป็นข้อห้ามนั่นเองครับ และนี่ครับก็คือความสำคัญในโครงการช็อปดีมีคืนที่สิ้นสุดในวันที่15กุมภาพันธ์นี้ครับ วันต่อไปครับพี่น้องบารมีที่กำลังจะพูดถึงนั่นก็คือวันที่28กุมภาพันธ์ก็แจ้งแล้วว่าเป็นวันสุดท้าย สำหรับใครที่อยู่ในเฟส3แล้วยังไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่28กุมภาพันธ์ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนละครึ่งเฟส3เดิมเนี่ยตอนนี้ยังไม่กดยืนยันรับสิทธิ์ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องกดยืนยันและใช้สิทธิ์แล้วครั้งแรกอย่างน้อย1ครั้งภายในวันที่28กุมภาพันธ์นั่นเองนี้ครับ กำหนดการต่อไปครับพี่น้องบารมีทุกท่าน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเดือนถัดไปละมีนาเมษามีนาเมษาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องบารมีวันที่1มีนาเนี่ยบัตรสวัสดิการใช้ตามปกติก็บวกเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปด้วยอยู่แล้วบัตรประชาชนก็ได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปอีก1เดือน แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับของทุกเดือนเลย วันที่18กับวันที่22เงินค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เงินส่วนต่างผู้พิการนะครับก็ยังเข้าบัตรสวัสดิการตามปกติ ในส่วนของเดือนเมษาก็เช่นเดียวกันนะครับ1เมษาเงินเข้าแบบนี้เลยนะครับ วันที่1วันที่18วันที่22วันที่1เมษายังมีเงินเพิ่มกำลังซื้อ200บาทเพิ่มเข้าไปอยู่บัตรประชาชนก็ยังคงได้ในวันที่1เมษาก็ยังเข้าอีก200บาทถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายที่จะมีเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรสวัสดิการและเข้าบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายในการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส4เพราะว่าได้ 1,200 ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วแต่ว่าใช้ยาวไปจนถึงวันที่30เมษายนนั่นเองครับ และนี่ก็คือภาพรวมเลยนะครับสำหรับ3เดือนที่จะถึงนี้กุมภามีนาเมษาหลังจากนี้ไป นะครับผม พี่น้องทุกท่านครับ อันเนี้ยก็เพียงแค่เท่านี้แล้วกันนะครับพี่น้องทุกท่านแล้วถ้าหากว่าพี่น้องท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณสมบัติ8ข้อในการลงทะเบียนนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ซึ่งบารมีเนี่ยได้ทำคลิปเอาไว้แล้วถ้ายังไงเนี่ยลองดูในช่อง YouTube นะครับผมบารมีคนจนลองไปดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะพี่น้องบารมีทุกท่านนะ เดี๋ยวถ้าไงไปฟังในคลิปวิดีโอที่ได้ทำแยกเอาไว้ดีกว่านะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอตัวลาไปก่อนและขออนุญาตนะครับผมบอกต่อ เรื่องราวดีๆที่มีคุณภาพแบบนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบแล้วก็ได้รับฟังกันนะครับวันนี้บารมีคนจนลาไปก่อนสวัสดีครับ